พี่น้องเอ๋ย ศิลปะวัฒนธรรมอีสานนี้มีดีหลายอย่างมจรขอนแก่นอนุรักษ์สืบสานเป็นมรดกไว้ให้ยั่งยืนสั่นแล้วเป็นว่า สู้ๆจักบาทในพี่น้อง ครับผมก่อนอื่นก็ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปท่านสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต วังน้อยนะครับผมในมือนี้นะครับผมกราบสำหรับตัวกับผมเองนะครับผมนายชานนท์อรัญสารนะครับหรือว่าน้องก๊อตนะครับผมตอนนี้ศึกษาอยู่ปีหนึ่งกำลังสิขึ้นปี2นะครับคณะครุศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ กล่าวสำหรับที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้คือวงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับมามือนี้โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ใจดีคือพระเดชพระคุณดร.พระครูสุวิธานพัฒนาบัณฑิตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นของเฮาแล้วก็ท่านอาจารย์ดร.พระมหาดาวสยามวชิรปัญโยรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่นนะครับ กลับสำหรับวงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์นี้นะครับผมบางท่านก็ได้ติดตามผลงานของลูกของหลานมาโดยตลอดเพราะว่าลูกหลานวงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์นะครับผมเกิดขึ้นได้โดยแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนของพี่ของน้องของเฮานะครับ วงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์นะครับผมหลวงพี่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจสิสงสัย ว่ามหาลัยสงฆ์นี่อย่างคือมีวงโปงลางนะครับผม วงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์นะครับตั้งอยู่ที่วิทยาเขตขอนแก่นนะครับเกิดขึ้นเมื่อ นับแล้วบ่ถึงปีนะครับผมก็ได้ ทำการแสดงมามากมายหลายชุดนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับผมลูกหลานวงโปงลางพุทธศาสตร์อีสานศิลป์ก็ได้ปรับการแสดงมากมายหลายชุดนะครับการแสดงในปีนี้นะครับผมทุกชุดทุกการแสดงทุกเพลงนะครับผมเฮาออกมาเห็นใหม่เมิดนะครับผมจากปีที่แล้วนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ติดตามผลงานจากปีที่แล้วก็จะได้เห็นถึงความแตกต่างของลูกของหลานว่ามีการพัฒนาไปจังใดแต่ที่สำคัญนะครับผมก็คือแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมบ่ว่าสิเป็นท่านอาจารย์สสดร.เยาวนิชเพียงเกตนะครับผมที่เพื่อในการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณจัดตั้งวงขึ้นมาเป็นจำนวน 100,000 บาทตบมือสู้ๆในเพิ่นจักบาทนะครับผม นั่นก็เป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีใจสปอร์ตของเฮานะครับ ครับสำหรับการแสดงชุดที่ผ่านมาบางหันพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ฮู้แล้วนะครับผมว่ามันคืออหย่างเพราะว่าเมืองแล้วก็สิมีแต่คนอีสานนะครับอยู่ทางนี้แม่นบ่ ขอเสียงคนอีสานให้พี่น้อง นี่เราเพิ่นว่าคนอีสานไปใส่มาใส่แนมหน้ากันกับผมว่าคนอีสานเดี๋ยวคนทางเหนือเพิ่นสิน้อยใจขอเสียงคนเหนือนะครับผม เอาคนใต้ครับ เอาเดี๋ยวเด้อขอถามจักหน่อยแน่อันคุณแม่เป็นคนสามภาคเลยบอกครับ โอ้ยว่าหนาละหน้าตานี่ ไต่เมืองเลยลงมามาคุณแม่ ครับผมเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่นะครับผมเมื่อนี้นะครับผมเข้ากับมาร่วมกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับผมก็ถือว่ามาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะครับผมมากมายหลายท่าน ครับการแสดงชุดแรกนะครับผมเป็นการแสดงขบวนเอิ้นขวัญ พี่น้องไทยอีสานจักดีหลวงพี่คนอีสานกับหูจักดีเป็นบ่ครับว่าเอิ้นขวัญหรือว่าใบสีสู้ขวัญคืออีหยัง นะครับเมืองหนาแล้วคือสิหูจักนะครับเพราะว่า ดังกับบริโนงปันใดนะครับผม <laughs> กระผมสำหรับการแสดงชุดแรกนั่นเป็นการแสดงชุด ใบสีสู้ขวัญ ซึ่งเมื่อนี้โลกันวงปองล่างพุทธศาสตร์อิสานศิลป์พร้อมทั้งคณาจารย์คณะผู้บริหารของมจรขอนแก่นนะครับผมได้ล่ำอวยพรนะครับผมหรือว่าแสดงความยินดีมุทิตาสักการะแก่บัณฑิตใหม่นะครับผมบ่ว่าสิเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตทุกวิทยาเขตนะครับผมที่ได้เดินทางมารับปริญญาในมืออื่นนะครับผมกะโอ้ยเดี๋ยวเมืองหนาคุณพ่อคุณแม่ก็สิดีใจน้ำลูกน้ำเต้าหลายนะครับผม สำเร็จการศึกษาเรียนมาตั้งแต่อนุบาล มีแห้งใจกับมือนี่ละมือสิได้รับปริญญานี่ผมไม่รู้คุณแม่ เหมือนเงินไปจักบาทละครับ อันหลวงพี่นี่ขอเงินน้ำบอบวชเป็นเณรเป็นหลวงพี่นี่ขอเงินน้ำบอ โอ้ยเท่าที่ผมหูจักมานี่สิ้นเดือนปุ๊บที่หลวงพี่โทรหาโยมแม่เราเด้ ฮัลโหล โยมแม่เห็นอย่างอยู่เนาะ อันแม่กระดำหน้าอยู่ล่ะมาจากไหนล่ะลูก
บ่แม่นเจ้าของเคยเป็นบ่เนาะบ่แม่นเจ้าของเคยเป็นจริงนะ
แมน ว่าสีว่านี่เจ้าของเคยเป็นเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเด้อหลวงพี่หลวงเณร ฝากโตไปจักน้อยเด้นะครับ มหาคือกันนะครับผมแต่ว่าได้ลาสิกขาออกมาแล้วก็ไปเรียนต่ออยู่ที่มจรขอนแก่นนะครับ ครับแล้วก็การแสดงชุดต่อมานะครับผมเป็นการแสดงชุดโชว์วงนะครับผม เมื่อนี้นะครับผมอาจารย์นักดนตรีเพราะว่าเรานั่งล่ำนักแสดงนะครับผมจ้าเต็มให้พี่น้อง เมื่อนี้นะครับผมทำการแสดงตั้งแต่ทุ่มกว่านะครับผมอยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลานจนจบการแสดงเด้อพี่น้อง ได้บ่ หลวงพี่อย่าเบาจำวัดเด้อปฏิบัติเตือนเกินโอ้ยนาข้าน้อยเพราะ โอ้ยหนาหลวงพี่คือบ่เป่งปังแท้กลับไปเมื่อนอนก่อนอย่าว่าจังสันนะครับผมโยให้กำลังใจวงปงล่างพุทธศาสตร์อีสานศิลป์ก่อนจังใดเฮากับเลือดสีชมพูน้ำกันแม่นบ่ครับ เอาหลวงพี่คือมีแต่คุณแม่ตอบคุณแม่ได้เรียนอยู่บ่ คุณแม่เป็นนิสิตมจรอยู่บ่ แม่นบ่ บ่แม่นจบป.4 ติ โอ้ยว่าไปเนาะผมก็ได้ <laughs> ครับผม เอา อาจารย์นักดนตรีของเขา เราไล่นางล่ำก็คือสีพร้อมแล้ว นะครับ ครับพี่น้อง เป็นจังใดการแสดงชุดผ่านมาพ่อเมืองในบอ อย่าเฝ้าล้ำข้านผมเด้อผมกระทำตามหน้าที่ผม
ผ่านการแสดงมวยนั้นขอเสียงหน่อยขัอเสียงหน่อย
ขอบคุณคร บ นี่ละพี่น้องเพิ่นว่า นี่ละครับแนวที่ผมอยู่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่านางอยู่ซื้อเด้อเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่างแล้วมาหันนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ บ่ฮีนะครับเงินนี่บ่ฮี ให้หลายแห่งดีนี่แหละครับขอบคุณหลายๆเด้อครับหลวงพี่เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือปัจจัยนะครับ กระผมกะขอฝากกลอนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นไว้จักน้อยนะครับผม เสริมสร้างปัญญาพัฒนาจิตใจทำรงไว้ซึ่งความดีต้องศึกษาที่ม
เด้อบาดเด้อพี่น้อง ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ
จร.
การเซิ้งบั้งไฟ ประเพณีเดือนของเข้านี่แล้วพี่น้อง เพิ่นว่ายาสิดูตัวเก่าคนเก่าเขาเจ้าของ อย่าสิลืมคันล่องของแนวอีสานเสือ ให้มันเหลือปฏิตำภูมิปัญญาให้คงอยู่ ผู้อาจารย์เพิ่นสร้างไว้ขอให้ท่านได้ต่อเติม อาจมาเสริมสำขึ้น เยื่อย่องตามสูงมา บาดหากว่าเฮาสูงแล้วเศร้าโลก สิแหงนเบิ่งเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อบาดเด้อมาเอาประเภทที่เดินเข้า ก่อนเฮาทำหน้าวาน ตามที่ทราบเพิ่นในอ้างทางท่านพญาแถน เพิ่นอาศัยเกณฑ์แพทย์ท้องฟ้าในเรื่องสวัสดิ์ เศร้ามนุษย์ปรึกษากัน สิเฮ็ดทำแนวใดอ้าง หอดเวลาก็ต้องสร้างบั้งไฟใหญ่เนาะไปหาเนาะ เสียได้โหการเฮ็ดหน้าส่งผลมาเด้อพญาแถนบาดนี้เด้อ หันบ่ส่งผลมา จูดบั้งไฟขึ้นไปตามตาเข้า
ครับประเพณี กับบุญบั้งไฟเป็นประเพณีบุญเดือนหกของพี่น้องชาวภาคอีสานเป็นที่12ข้อง14ในการแห่บั้งไฟครั้งนี้ก็สิมีการเซิ่งบั้งไฟเพื่อที่จะหาการร้อน มารวมในการที่จะชุดบั้งไฟนะครับลูกหลานกสินำมาเป็นทุน
ตามมีดคมแต่พ่อแต่แม่
ตามที่พ่อแต่พ่อแต่
ผู้เฒ่าแก่พาเฮ็ดพาทำ
ผู้เฒ่าแก่พาเห็นพาทำ
จึงได้นำประเพณีของเก่า
จึงได้นำประเพณีของเก่า
ขึ้นมาเผาคือบุญบั้งไฟ
คือบุญบั้งไฟ
บุญยิ่งใหญ่เดือนหกเฮาสร้าง
บุญยิ่งใหญ่เดือนหกเฮาสร้าง
แห่แหนอ่างขอฟ้าขอฝน
แห่แหนอ่างขอฟ้าขอฝน
ปีละหนเวียนวนมาเถื่อ
ปีละหนละเวียนมาอีกเทื่อ
อย่าฝ่าเบื่อพวกลูกพวกหลาน
อย่าฝ่าเบื่อตัวข่อยลูกหลาน
มาขอทานน้ำพ่อน้ำแม่
มาขอทานละน้ำพ่อน้ำแม่
ขอให้แน่พ่อเป็นค่าเทอม
ขอให้แน่พ่อเป็นค่าเทอม
ขอให้เสริมประเพณีเฮาแน่
ขอให้เสริมประเพณีเฮาแน่
ให้เพื่อแผ่ตามฮีตตามของ
ตามฮีตตามของ
เพื่อฉลองปริญญายิ่งใหญ่
เพื่อฉลองปริญญายิ่งใหญ่
บุญเฮาได้เฮ็ดสร้างกันมา
บุญเฮาได้เฮ็ดสร้างกันมา
เทิงครูบาอาจารย์ขอแน่
ถึงครูบาอาจารย์ขอแน่
เจ้าให้แล้วผู้ข่อยสิแถมพร
เอาให้แล้วตัวข่อยสิแถมพร
เลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ
เลี้ยงควายดอนก็เป็นโตเขาคำ
เลี้ยงควายดำให้เป็นโตเขาแก้ว
เลี้ยงควายดำก็เป็นโตเขาแก้ว
เลี้ยงไงแล้วก็ฆ่าให้ไถนา
เลี้ยงใหญ่แล้วละขาดให้ไถนา
เงินเต็มผ้าปัญญาไหลเลือน
เงินเต็มผ้าละปัญญาไหลเลือน
ให้ได้เงินหมื่นขั้นผู้เจ้าเฮ็ดทาน
ให้ได้เงินหมื่นคันผู้เจ้าเฮ็ดทาน
ให้ได้เงินล้านขั้นผู้ทานไปแล้ว
ได้เงินล้านคันเจ้าทานไปแล้ว
โอ้เฮาเฮาเฮา
โอ้เฮาละโอ้เฮา
โอ้เฮาเฮาเฮา
โอ้เฮาละโอ้เฮา มาเด้อมาสร้างบุญ บุญอันยิ่งใหญ่ของภาคอีสานของเฮา คือบุญบั้งไฟ บางคันบั้งไฟบ่ขึ้นเนี่ยเพิ่นว่าเอากันลงตมได้พี่น้องเอ้ย
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อบานนี้เด้อ ผู้ใดบ่มาเอาบุญบังไฟผู้นั้นเสียใจละเมื่อนี้ สิพาเอาบุญบังไฟประเพณีอีสานเขาโบราณเก่าเพิ่นได้กล่าวมา แต่พอแต่แม่เพิ่นได้ทำหน้าวาน แต่เก่าเพิ่นมีการเสริมนางแมวแห่นางแมวไปพร้อมแต่ว่ามื้อนี้นางแมวบ่พร้อมได้เอาแต่บังไฟมามื้อนี้ เอามาเด้อพี่น้องอีสานบ้านเฮาพี่น้องทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็แล้วแต่ เราเป็นคนไทยด้วยกัน ต้องฮักแพงกันไว้ต้องรักและสามัคคีกัน